ตั้งใจชกอย่างนี้น่าดูน่ารักมาก โดนไปหนึ่งนับยกที่แล้ว มายกนี้จะโดนนับ หรือว่า จะได้น็อกอ่ะดู อย่ากระพริบตาครับจุดเดือดมาแล้วแข้งขวาของเพชรพิฆาต หนึ่งธรณีเตะขวาคืนเพชรพิฆาตก็เตะขวามา อาวุธยาวๆครับขวายาวขวายาว ย้ำแผลเก่าเจ้าอีกสักหนึ่งนับ ได้ใจยกที่แล้วเตะทีเดียวได้นับไปแล้วยกนี้ เกมมันบีบให้เดินแล้วครับ ถอยไม่ได้ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแต่ว่าตัวเองไปเสียหนึ่งนับ ลุกขึ้นมาสู้ยิบตาต่อยลำตัวซึ่ง ผลักหงายท้องหงายไส้เหลี่ยมตัวแล้วใช้ได้ครับข้อแขนแข็งมาก แต่ว่านาทีทองลูกต่อเนื่องมีไหม ล็อกใต้ปีกแต่มาตีได้ครับแย่ทางเท่านั้นเองหนทางอีกยาวไกล วัดระยะนี้แข้งขวา หนึ่งธรณีเตะขวาแต่โดนจับกวาดล่าง เอาละครับเริ่มจับทางได้แล้วเพชรพิฆาต ขยับขยับเคลียร์อีกแล้ว มาชมยกที่4ครับหนึ่งธรณีช.ห้าพยัคฆ์หรือว่าหนึ่งธรณีสอสาตรามุมแดงเพชรพิฆาตแสงมรกตน้ำเงิน จะเรียกคืนได้หรือไม่โดนเข่าของทางด้านหนึ่งธรณี จะยุบจะช็อตไม่ได้ครับเร่งมากๆนี่แหละครับเตะเมื่อไรเป็นลงกวาดเมื่อไรเป็นล้มนะครับ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดแน่ดอกนาย สิ่งที่ท่านคิดอาจจะไม่เหมือนกับที่ท่านคิดก็ได้ สิ่งที่ท่านเห็นอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ เตะขวาได้ครับ เตะซ้ายคือพับนอก เพชรประการ โดนเตะไปสองครั้งบริเวณพับใน ทำท่ายิงแหยงเหมือนกัน ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งธรณีเตะตัดพับนอกก็เห็นอยู่นะแต่ว่าโอกาส โดนเข่าเต็มแผ่นหลังนะครับ ถ้าได้บ่อยๆก็ค่อยหายใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพชรพิฆาตเตะขวาหนึ่งธรณีฟันด้วยศอกขวา เพชรพิฆาตเดินเข้าหาครับขยับกวาดล่างโดนถีบยัด อ้าว แม่มุมนี้เป็นมุมอาถรรพ์หรือเปล่าล้มกันบ่อยตรงเนี้ย เมื่อกี้นี้ หนึ่งธรณีหงายท้องขึ้นมาแทงด้วยเข่าลูกขวางหนึ่งธรณีออกมาคุมจังหวะคุมอยู่หรือเปล่า <laughs> คุมไม่อยู่ตัวเองก็หงายท้องไปอีกแล้ว เก่าแต่เวลาใหม่ ปักด้วยศอกโดนเข่าของเพชรพิฆาตครับอีก เพชรพิฆาตเตะขวา เตะขวาหน้าท้องอ้าวโดนอย่างนี้ หมดยกนี่อย่าเพิ่งประมาท หมดยกสุดท้าย ทางด้านนักมวย มุมแดงครับ หนึ่งธรณีช.ห้าพยัคฆ์และหนึ่งธรณีสอศาสตราชนะไป